สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูฝนก็จะพามาดูนะคะ คิ้วลูกผสมค่ะ คิ้วเก้ามิตินะคะ ความหมายก็คือหัวคิ้วจะเป็นลายเส้นแบบเบาบาง แล้วก็ส่วนตัวคิ้วและหางคิ้วจะเป็นคิ้วสไลด์ไล่เฉดสีนะคะ เพราะคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า ฉะนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจนะคะ ให้ร้านฝนซาลอนได้เสกคิ้วสวยนะคะ ขอบคุณที่มาสักคิ้วเสริมโหงวเฮ้งนะคะ ฝนก็จะจัดไปตามโครงสร้างคิ้วและใบหน้านะคะ คิ้วบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเราได้มากที่สุดนะคะ และทำให้เรามีความมั่นใจ และหลังจากนั้นสิ่งดีๆก็จะตามมา ชอบแบบไหน บอกได้เลยค่ะ เพราะคิ้วคู่งามเป็นของคุณ เพื่อผลงานที่ผิดพลาดน้อยที่สุด สิ่งสำคัญที่อย่ามองข้ามคือ ความสวยต้องมาพร้อมความปลอดภัยค่ะ คิ้วสวยเท่ากับเสริมโหงวเฮ้งที่ดีนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ที่ตัดสินใจเลือกร้านฝน ให้สักคิ้วให้นะคะ ขอบคุณค่ะ